สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะจะเล่นเกม Roblox นะคะเราก็จะมาทำตามที่น้องๆขอกันมานะเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวัน
น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้กระโปรงของเราก็แบบฟูฟ่องสุดๆเลยนะคะ แถมใส่มงกุฎสีทองไว้ด้วยนะคะ โอเค พร้อมที่จะเป็นเจ้าหญิงมาก
นี่คือหน้าที่แท้จริงของพี่อุ้มค่ะ
ๆ โอเค เดี๋ยวพี่นุ่นจะพาไปสำรวจนะคะว่าสวยแค่ไหนบ้านของเรา
อันแรกนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
ที่นี่เหมือนห้องรับแขกนะคะดูสิมันมีทีวีแล้วเหมือนจะเป็น
อุ้ยมีนี้ด้วยทุกคน ฮาโลวีน
ธีมฮาโลวีนนะคะ ใกล้ที่จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะน้องๆ ก็ประมาณวันที่ 31 ตุลานะคะ คือวันฮาโลวีนนั่นเองโอ้โห
ทุกคนพี่อุ้มจมน้ำพี่อุ้มจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยจมน้ำจมน้ำ
ไม่เราสามารถว่ายน้ำได้ด้วยมีเจ้าเป็ดกับกรับน่ารักมากๆเลย <laughs>
นี่ทุกคนอุ้ยอันนี้อะไรกันคะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยค่ะ
เข้ามาอุ้ยอันนี้เป็นเหมือนห้องเด็กน้อยเลยนะคะเนี่ยอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนที่ที่ให้เจ้าหนูแฮมสเตอร์มันวิ่งอะใช่ป่ะ
แต่มันใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนให้ใครวิ่งล่ะเนี่ย
อือฮะ อุ้ยข้างบนเนี่ยขอลองขึ้นไปดูซิมันคืออะไร
เข้าไม่ได้
เออนั่นแหละเป็นเหมือนบ้านหนูจริงๆด้วย เห็นไหมแต่ว่าขนาดใหญ่กว่าปกติใช่ปะล่ะ
อันนี้คืออะไรครับทุกคนอุ้ยเอ้ย
อุ้ย
โอ้ my god สวยมากบ้านหลัง
เหมือนเราเหยียบเข้าไปปุ๊บก็กลายเป็นค่ำเลยอะอุ้ยกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ
แต่บ้านหลังนี้รู้สึกว่า
เดี๋ยวเราขอหันไปดูฝั่งนั้นนิดนึงนะคะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า อุ้ยตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะน้องๆ
แถวนี้ มันสามารถขี่น้องได้ไหมเอ้ยได้น่ารักอ่ะ
<laughs> ดูเหมือนตอนนี้เราโยกเยกโยกเยกน่ารักมากแล้วลองขึ้นฝั่งนี้ดูสิมันคืออะไรเนี่ย
น่าจะขึ้นไปน่าจะเจอหู
โอ้ห้องนอน
สวยมาก
ห้องนอนสวยมากเลยค่ะน้องๆตอนนี้พร้อมที่จะเป็นเจ้าหญิงแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
อุ้ยมีน้องหมีด้วยนะ
สวยมาก
ตอนนี้กำลังฝึกค่ะ
เย็นเล่นโยคะค่ะน้องๆ
เล่นโยคะนะอุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
เล่นเปียโนได้ด้วย โอ้โห เป็นเจ้าหญิงต้องหันมาฝั่งนี้ หันมาฝั่งนี้
เอาคนไหนคนไหน
หันฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่ อุ้ยอุ้ย
อากาศกันเลยแล้วนี
นี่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 โอ่เค สวยมาก แคปหน้าจอได้เลยค่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้รูปภาพหน้าปกคลิป
สวยมาก
<laughs> อุ้ยตู้เย็นเราสามารถเปิดได้ปะ
สวยมาก แต่แล้วมันจะมีอะไรไหมคะเนี่ย
อุ้ยว่างว่างว่างเปล่าว่างเปล่า อุ้ยไม่ใช่สิ
โอ๊ย
พี่ดุนพูดผิด น่าจะไม่ใช่ตู้เย็นนะคะน้อง น่าจะเป็นแค่ตู้เก็บของ
เก็บของ
นั่นแหละ
อันนี้อะไรครับเนี่ยอยากรู้จังเลยกระโดดลงไป
ลงไปลงไป มันก็จะลงไปที่เดิมนั่นแหละ
อ้าวไม่
แล้วเราขอดูทีละห้อง ห้องนี้ก่อน
ห้องนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ห้องนี้คือห้องน้ำ โอเค ต่อไปค่ะไปห้องต่อไป
เหลืออีกห้องหนึ่ง
ห้องต่อไป
ห้องต่อไปที่คิดว่าน่าเป็นห้องสวยๆอะ
อันนี้คือห้องอะไรคะ ว่างเปล่าเหรอ
ไม่รู้ว่าห้องอะไร
อือฮึ โอเค
อันนี้น่าจะเป็นแค่ห้องโรงจอดรถเฉยๆละค่ะ
เข้า โอเคเราขึ้นบันไดกันเถอะ มันน่าจะมี
อันนี้ห้องอะไรครับนี่พี่มันไม่ได้ดูเลย
ขอดูก่อน
ก็ที่เดิม
เออ นั่นแหละ ห้องรับแขกของเรานั่นแหละ
อันนี้คือห้องครัวของเรานะคะ
โอ้โห เราขอเดินไปตรงนี้ เดินไปแบบเป็นที่ทำอาหาร สวยมาก
เราสามารถทำอาหารกินได้ไหมคะเนี่ย
เออ จะกินอะไรดีล่ะจ๊ะ
เนี่ยสามารถทำท่านี้ได้ด้วย อ่ะ
โอ้อ้าว
อ้าวหายไปไหน
นอน
ท่านอนเหรอ
<laughs> กลับมาเป็นปกตินะคะ โอเค ดูสินะ
เรามาเริ่มทำอาหารกันเลย
เราสามารถทำอาหารได้ด้วยอุ้ย
อุ้ย
อยากนี่ฉันอยากกินอันนี้
ไม่อยากกิน
ฉันอยากกิน ปลาแซลมอน นี
อุ้ยดูดิทุกคนเหมือนสมจริงเลยดูดิเรากำลังทอด
่ ลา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  วันนี้ฉันจะทำปลาแซลมอนทานละกัน สุดยอดมากๆเลย
ใครเข้าบ้านเราเหรอ เมื่อกี้เหมือนมีใครเข้าบ้านเลยอะ
เขามาสำรวจหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก
นั่นไงเพื่อนเรา
หวัดดีจ้า
เพื่อนจมเพื่อน
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
อ๋อเพื่อนออกจากแมปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
อือฮึ
เพื่อนทิ้งค่ะ <laughs> เสียใจ
บ้านเจ้าหญิงสวยมาก
เดี๋ยวเราไปทำอาหารหลายอย่างมากินกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเมนูต่อไป
เอาเป็นอันนี้แล้วกันค่ะข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้ง
เฮ้ยเหมือนสมจริงมากเลยนะเหมือนเราทำอาหารจริงๆเลยอะ
ใช่ๆ ดูสิหันมาทางนี้ ว้าว ข้าวผัดกุ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
หน้าตา
โอ้โห
เอาไว้นี่
สวยมากๆเลย
อันต่อไปเอาเป็นอะไรดีทอดปลาดีกว่าเนาะ
ไม่เอา ฉันไม่ชอบกินปลาเลยอะ
ไม่ชอบแต่พี่อุ้มชอบมากค่ะพี่อุ้มกินหมดจานในวันนี้
โอเค อาหารทั้งหมดนี่เราจะนั่งกินคนเดียวนะคะ <laughs>
ไม่แบ่งให้ใครค่ะ เอาพี่อยากกินอะไรอีกไหมคะ
ต่อไปต่อไป พี่นุ่นขอดูหน่อย
แฮมเอาแฮม
ขอดูหน่อยค่ะนี่แฮมแฮม
เอ้ยสเต็ก แฮมแล้วกัน
ฉันได้กลิ่นเกรียม หอมๆแล้วล่ะค่ะ
ขนาดอยู่ในเกมนี้ได้กินเลยนะคะทุกคน
<laughs>
แล้วนี่โอ้โหเป็นจะแซ่บ
อาหารวันนี้ฉันขอนำเสนอ ทุกอย่างนี้ฝีมือฉัน
ใช่ถึงแม้เราจะวางจานไม่ค่อยน่าสวยเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่เรานี้ก็จะประมาณนี้กันอ่ะโอเคได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราทำอีกอย่างหนึ่ง
ทำอย่างหนึ่งทำอะไร
ทำอีกอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่ง
ว่าอยากได้อะไรไหมคะ
มันต้องมีของหวานไว้กินด้วยสิ
อ่ะชีสเอาชีสเอานี่เอานี่
คืออะไรอ่ะ
เราคืออันนี้คือเรียกว่าอะไรคะทุกคน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะโอเค
เหมือนคล้ายๆเรากินอะไรนะทุกคนให้ทาย
ว้าว เหมือนเฟรนช์ฟราย
ใช่ค่ะเฟรนช์ฟรายอุ้ย เดี๋ยวเราจะมาเลือกอันต่อไปนะคะเอาของหวานมันก็ไม่ค่อยมีของหวานเท่าไหร่
ไหนพี่นุ่นขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะ
ไม่มีของหวานเลยอ่ะ
นี่ อันนี้น้ำซุป เราต้องเอาน้ำซุปมากินด้วย อู้ หม้อใหญ่มาก <laughs>
น่ากินน่ากินนี่ได้มาแล้วอะไรเนี่ย
โอเค
อันนี้เหมือนซุปกะหล่ำเนาะตอนนี้โต๊ะเราเต็มหมดแล้วนะคะทุกคน
วางวางวาง แล้วเราก็จะมานั่งทานอาหารคนเดียวค่ะ
กินหมดไหมคะเนี่ย
<laughs> อร่อย
กินแล้ว
ต่อไป
โหกินทั้ง
อร่อยแซลมอน แซลมอน แซลมอนของโปรดฉันเลย อร่อยที่สุด
โอ้โหทุกคนกินจานไปด้วยแล้วตอนนี้
กินเกลี้ยงเลยนะคะ
ดู นี่ทุกคนเอื้อม ดูนะ
อร่อย โอเค ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ
ทุกคนพี่คิดว่าเราจะขึ้นไปชั้นบนนะ
โอเค ขอไปสำรวจดูหน่อยว่าข้างบนก็จะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะ
เป็นที่เล่นแล้วก็จะเป็นห้องนอนของเรานั่นเองนะคะ
มันไม่ค่อยมีเอ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าห้องนอนเราอะสวยจริงๆเลย
อันนี้ห้องอะไร เฮ้ยห้องนอนอีกรอบนึงเหรอ
สวยอะ อันนี้เป็นสีส้ม
อันนี้จะวาดรูปโชว์นะ เราจะวาดรูปโชว์เราศิลปะอย่างดี
ๆวาดรูปอะไรคะเนี่ย
ก็จะ ทันตะวันค่ะทุกคนแบบนี้เลย
ทานตะวันสีแดงเลย
<laughs> แล้วก็ทำกัน เห็นไหมสวยนี่สวยเลย
ใช่ๆสวยมากเลย โอเค
โอเคไปออกไป มันจะขึ้นภาพมาไหมอ้าวไม่ขึ้นภาพอ่ะไม่เป็นไร
<laughs> ขอเปิดตู้หน่อย
ขอนอนหน่อยโอ้ย
นอน ห่มผ้าห่มผ้า
เอามันติดกับมือ
โอ้โห กระโป รงใหญ่มาก
อ่ะพี่ยุ่มขอไป ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าบ้านเพื่อนแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
เราว่าจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนนิดนึง สถานที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุก
เฮ้ย เฮ้ยปลาลอยได้
<laughs> เขาบอกว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะ ห้ามบุกรุกบ้านคนอื่นนะ
แต่อันนี้เรานะคะ สามารถบุกได้นะ
โอเคเราดูฝั่งนี้ เราดูฝั่งนี้
อุ้ยบ้าน
นี่บ้านใครอ่ะ สวยจังเลย
อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะนางฟ้าน่ารัก
เราเข้าไปได้ด้วยเหรอ
เขาได้สิค่ะทุกคน
อุ๊ย
ยูแสบย่องไป
ว้าว แสดงว่าบ้านหลังเมื่อกี้เขาปิดไว้ใช่ป่ะ ไม่ให้คนเข้าใช่ไหม
เปิดได้ทุกบ้านเลยค่ะผู้นี่
แต่บ้านนี้เราเข้าได้ไง บ้านเมื่อกี้เราเข้าไม่ได้ ถูกไหมล่ะ
ใช
อุ๊ย แต่อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
่
บ้านใครนะ สวยจังเลย
เราต้องรี
แต่ว่าบ้านเราก็สวยเหมือนกัน
บดู
บ้านเนี้ยสไตล์แบบเหมือนของผู้ชายเลยอ่ะ
ใช่ แต่เจ้าของบ้านเป็น
ตอนนี้นะคะ เราก็วาร์ปมาที่ร้องเพลงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงโชว์หนึ่งเพลง อ่ะเริ่มเลย ไม่ไหว หูจะแตก
ฉันเป็นเจ้าหญิงที่อยู่บน
ไม่ไหว ไม่ไหว ใครร้องเพลงเนี่ย เพี้ยนมากเลย ไม่เอาแล้ว ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาตีกลองนะคะ
ปุกถึงมาลงปุกถึงอ่ะปุกปุกมาลงปุกถึงอ่ะปุกถึงมาลงปุกถึง
เพื่อนดูดิเพื่อน
ลงปุกปุกมาลงปุกถึง
ดู เพื่อนยิ้มเลย เพื่อนบอกว่าทำอะไรเนี่ยมั่วมาก
อุ้ยเพื่อนเซ็กซี่มากเลยเพื่อนใส่ชุดเมดด้วย ปุกถึงมาลงปุกถึงอ่ะปุกปุกปุกมาลงปุกช่าง
<laughs> เออ พอแล้วล่ะ ฉันไม่ไหวจะเคลียร์
สุพยาท้องฟ้า
วาร์ปจ้า ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ไหนกันจ๊ะเนี่ย
โลงศพค่ะไม่ใช่ปราสาทต่างหาก
ว้าว สวยจังเลย
เราไม่ตกแบบนั้นนะคะเขาแค่แมปเขาสร้างยังไม่เสร็จก็เท่านั้นเอง
โอ้โห ตอนนี้นะคะ มาแล้วฮะ มาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวมาหรือเปล่า แบบนี้
อือหือ
แถวนี้ก็จะมีกองไฟนะคะทุกคนอย่างแรกเลย
เป็นปราสาทเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรา
แต่พี่มาหาห้องนอนเหมือนเอ้าทำไมมัน
ขอลองสำรวจปราสาทมันจะปิดไว้หมดเลยนะเนี่ย
ความจริงไม่ได้ปิดค่ะพี่อุ้มลืมเปิด
โอ้โห ไปค่ะไปกันต่อเลย
พี่อุ้มไม่รู้ว่าจะมีห้องนอนหรือเปล่า
ห้องครัวอันนี้คือห้องครัวค่ะน้องอุ้มมี่
พี่อุ้มไปหาห้องนอน
นู่นเดินเดินเดินตรงไปฝั่งนู้น
มันเจอห้องนอนหรือเปล่าคะเนี่ยเจอห้องนอนแล้ว
เราต้องอ่านตามป้ายของเขาไปนะ
อันนี้ห้องลับที่ไม่มีใครสามารถบอมที่ไหนเนี่ย
หืม ห้องไหนเนี่ย
น่ากลัวจังเลยค่ะน่ากลัวน่ากลัวนี่ก่อนอันนี้อะไรสปอนเซอร์
อันนี้เป็นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขนะขอลองเปิดหน่อย
มาเข้าไปดูดิ
มันคือห้องอะไรเนี่ยเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ต้องไปห้องต่อไป
เปิดไม่ได้อีกโอ้ตายเสียว
โอ้โห
เขาจะฆ่าเราไหมเนี่ยถ้าเกิดเราบุกดูเขาเจอเราเจอทหารเนี่ย เราต้องรีบไปก่อนนะคะตอนนี้
ตอนนี้นะเราก็เดินไปเดินมาวนเวียนไปวนเวียนมาไม่รู้ว่าเจอห้องนอนหรือยังเนี่ย
ที่เนี่ยไม่จริง
นี่เป็นห้องครัวเราต้องขึ้นไปชั้นบน
แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะทุกคน น่าแปลกมาก
ไม่มีหรอกที่เนี่ยคือปราสาท
อันนี้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของเรา ที่เสียชีวิตไป
<laughs> จริงเหรอคะ
จริงค่ะน่าสงสารมาก
โอเคเราต้องขอไปสำรวจหน่อย
ทำไมเข้านี้ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะทุกคนเข้า
มันเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำมาเป็นเหมือนแบบที่จำลองเอาไว้เฉยๆให้แบบเราได้มาดูได้สำรวจมันก็มีเป็นบางห้องที่จะสามารถดูได้
เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะ
เดี๋ยวเราต้องดูก่อน
เนี่ยจะขึ้น
อู้เราจะขึ้นไปสูงสุดเลยเหรอคะ
สูงๆมันอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้
เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็กลัวด้วยตอนนี้ ไม่รู้จะเอาไว้เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
อู้
ก็เท่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เรามาอยู่ข้างบนเป็นเหมือนที่ที่เขาแบบ
อันนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน
ที่นี่ก็เป็นเหมือนข้างบนนะเป็นเหมือนที่ที่เขาใช้ยิงปืนกันน่ะน้องๆเคยเห็นไหมเวลาในหนังอะจะเป็นใน่หนังเจ้าหญิงใช่ไหมเวลามีสงครามอะข้างบนเนี่ยเขาก็จะเตรียมปืนใหญ่เอาไว้เพื่อป้องกันศัตรูมาไม่ให้มาบุกรุกปราสาทของเราใช่ไหมคะ
ใช พี่ อุ้มเพิ่งรู้มานะคะว่าเจ้าหญิงเนี่ยสวยมากก็ ฝั่งเมืองอื่นก็จะแย่งกันก็เลยต้องเปิดศึกกันค่ะพระราชาก็เลยไม่อยากให้เจ้าหญิงไปไหนก็เลยทำการเปิดศึกด้วยค่ะ
อือหือ ก็ป้องกันเอาไว้นะคะป้องกันอันตราย
โอเค
โอเคตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่บ้านของเราแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปผจญภัย
ใช่ ค่ะ
เราไปที่ปราสาทของท่านพ่อกับท่านแม่ของเรามานั่นเองนะคะโอเค
ก็คือแบบไม่มีอะไรเลย
คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะโอเคค่ะน้องๆคลิปนี้พี่นุ่นนี่กับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ ไปก่อนนะคะ
ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกด
หน้า กดไลค์กด Subscribe แล้วคลิปหน้าเราจะมาเป็นยันจังให้ดูนะคะ
โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบา
บาย
ย <chuckles>